สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ คุณครูก็จะมาสอนในระบบขับถ่ายนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การกั้นปัสสาวะนะคะ ว่าการกั้นปัสสาวะเป็นประจำอันตรายหรือไม่นั่นเอง ค่ะ ในการกั้นปัสสาวะจะส่งผลเสียนะคะนักเรียน การกั้นปัสสาวะเป็นเวลานานอาจจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณกระเพาะปัสสาวะของเรานะคะทำงานหนักมากเกินไปนะคะ จึงส่งผลทำให้เกิดการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งเป็นสภาวะที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะนักเรียน ดังนั้นการกั้นปัสสาวะทำให้เกิดความเสี่ยงมากต่อการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้ โดยเฉพาะการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ เพราะเมื่อมีการปัสสาวะค้างอยู่ในท่อปัสสาวะนานๆนะคะทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดีนะคะ นอกจากนั้นยังทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น ใน ผู้ชายนะคะ ก็คือจะเกิดโรคต่อมลูกหมากโตในเพศชาย โรคไตเป็นต้นนะคะ ส่วนผู้หญิงก็อาจจะทำให้เกิดโรค ปัสสาวะอักเสบนะคะ ที่พบบ่อยๆเลยนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะ ทั้งนักเรียนชาย นักเรียนหญิงนะคะ ไม่ควรกั้นปัสสาวะนะคะนักเรียน นี่คือตัวอย่างใบงานที่คุณครูได้จัดทำให้นักเรียนไปทำที่บ้านนะคะ คุณครูก็ได้ให้คำชี้แจงกับนักเรียนไปในใบงานแล้วนะคะ คือให้นักเรียนอ่านเรื่องแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ซึ่งคุณครูได้ให้เรื่องตัวอย่างกับนักเรียนไปในใบงานแล้วนะคะ ในวันนี้ เรามาทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะนักเรียน โอเค เดี๋ยวคุณครูจะอ่านตัวอย่างหรืออ่าน เรื่องที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ กวางมักดื่มน้ำหลายแก้วก่อนนอนอยู่เสมอ ทำให้กลางดึกกวางรู้สึกปวดปัสสาวะอยู่บ่อยๆ แต่กวางไม่ยอมลุกไปเข้าห้องน้ำ เพราะกลัวผี กวางจึงทนกั้นปัสสาวะจนถึงเช้า ต่อมา เมื่ออยู่ที่โรงเรียน กวางก็มักจะกั้นปัสสาวะอยู่บ่อยๆ เพราะห่วงเล่นกับเพื่อนๆ ทำให้เกือบ ปัสสาวะราดอยู่หลายๆครั้งนะคะ อยู่มาวันหนึ่ง กวางได้ปัสสาวะอยู่ในห้องน้ำ และกวางรู้สึกอึดอัดและเวลาปัสสาวะไม่ออกนั่นเอง เมื่อพยายามเบ่งก็มีปัสสาวะออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น กวางจึงคิดว่าตัวเองกำลังป่วยแน่ๆ จึงรีบไปบอก พ่อกับแม่ให้ทราบทันที เป็นยังไงกันบ้างคะกับเนื้อเรื่องที่คุณครูได้พานักเรียนได้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครู นักเรียนคิดว่าการกั้นปัสสาวะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราอย่างไรคะ อ่า ถ้านักเรียนพอจะเข้าใจแล้ว เราไปเริ่มตอบคำถามกันดีกว่านะคะ ค่ะ ในคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ สาเหตุของการป่วยของกวางเกิดจากอะไร นักเรียนคิดว่าสาเหตุที่กวางรู้สึกปัสสาวะไม่ออก หรือว่ารู้สึกอึดอัดเมื่อปัสสาวะ นักเรียนคิดว่าสาเหตุของกวางเกิดจากอะไรคะ อ่า ใช่แล้ว สาเหตุเกิดจากเวลากวางปวดปัสสาวะบ่อยๆ แต่กวางไม่ยอมลุกไปเข้าห้องน้ำ เพราะว่ากลัวผีนั่นเอง ในข้อคำถามที่สองนะคะ นักเรียนเคยมีพฤติกรรมเหมือนกวางหรือไม่ แล้วผลเป็นอย่างไร อ่า นักเรียนคนใดมีพฤติกรรมแบบกวางบ้างคะ มีใครเคยกั้นปัสสาวะบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเมื่อกั้นปัสสาวะแล้ว แล้วนักเรียนไปปัสสาวะนักเรียนรู้สึกอึดอัด รู้สึกปวดที่ท้องของเราบ้างคะ อ่า นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปได้เลยนะคะว่านักเรียนเคยปฏิบัติแบบกวางหรือไม่นะคะ ข้อสามนะคะ ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนกับกวาง นักเรียนจะแนะนำกวางอย่างไร นักเรียนพอจะแนะนำกวางได้ไหมคะ เมื่อนักเรียนเป็นเพื่อนกับกวาง ว่าควรปฏิบัติอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดโรค เพราะว่ากั้นปัสสาวะ อ่า วันนี้เราก็จะมาพากันแนะนำกวางกันนะคะ ในข้อหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราจะแนะนำกวางก็คือ ให้รับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ สอง หมั่นออกกำลังกาย สาม พักผ่อนให้เพียงพอ สี่ หากสังเกตอาการแล้วพบอาการผิดปกตินะคะ ควรรีบพบแพทย์ทันที ห้า ไม่กั้นปัสสาวะนะคะ นี่จะข้อห้านะคะ จะเป็นข้อเด็ดขาดเลย ห้ามกั้นปัสสาวะเป็นอันขาดนะคะ นักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะทำอะไรอยู่นะคะ นักเรียนไม่ควรกั้นปัสสาวะนะคะ ยกเว้นกรณีที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ห้องน้ำหรืออยู่บนรถ นักเรียนก็ต้องรีบนะคะ รีบให้ผู้ปกครองพาแวะเข้าห้องน้ำทันทีนะคะ ในข้อหกนะคะ ดื่มน้ำให้พอดีนะคะ นักเรียนก็ควรจะดื่มน้ำ หรือว่านักเรียนก็จะบอกกวางให้ดื่มน้ำให้พอดีกับร่างกายของนักเรียนที่ต้องการในแต่ละวันนะคะ ไม่ควรดื่มน้ำมากจนเกินไป และควรดื่มน้ำเปล่านะคะ ไม่ควรดื่มน้ำหวานหรือน้ำอัดลมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะ เข้าใจในการ กั้นปัสสาวะหรือยังคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนไม่ควรปฏิบัติแบบกวางนะคะ เมื่อนักเรียนปวดปัสสาวะ นักเรียนควรเข้าห้องน้ำทันทีนะคะ และนักเรียนควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถ บอกต่อกับคนในครอบครัวได้เลยนะคะ ว่าไม่ควรกั้นปัสสาวะค่ะ ค่ะในสัปดาห์นี้ รายวิชาสุขศึกษานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สัปดาห์นี้ก็สวัสดีค่ะ